สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะพามาดูบอนโบราณอีกตัวนะ สวยมากใช่ไหมล่ะ เกศจุฬามณีจ้ะ อันนี้ชื่อเกศจุฬามณีนะบอนกาบนะ สวยมาก อันนี้บอนโบราณ และอีนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้แหละ อันนี้จริงจำชื่อไม่ได้จริงๆจ้ะ เก่ามากได้มาจากบ้านลุงอุ่น นานมากแล้ว และอันนี้กูเปลัน กูไปลัน และอีนี้อีกต้นหนึ่ง อีนี้ก็นึกชื่อไม่ออกใช่ไทยนิยมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้คือบอนเก่าโบราณนะ บอนเก่าเนาะโบราณเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่าใช่ไทยนิยมหรือเปล่านะ เอ้ยไม่ใช่นิยมไทย นิยมไทยไม่ใช่ไทยนิยมนิยมไทยยายพินไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า อันนี้คือหัวใหญ่นะบอนเมื่อปีที่แล้วเนาะ แล้วอันนี้เลี้ยงไว้เนี่ยอย่างเงี้ยน่ะเลี้ยงไว้ในน้ำเฉยๆอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรหรอกนี่ลายแดงบุกมากเลยช่วงนั้นเนาะยายพินมัวแต่ยุ่งแล้วก็ป่วยบ่อยไม่ได้สบายไม่ค่อยดีใช่ไหมล่ะ ก็เลยมาดูอีกทีลายแดงบุกแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย คือเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม ยายพินก็เลยปล่อยเลย ปล่อยวิธีการแก้ไขนี่คือ ดินมันก็จะเน่านะ ถ้าเป็นพวกนี้แล้วดินจะเน่าดินจะดำแต่หัวไม่เป็นไรนะเนี่ย สภาพหัวเขายังดีอยู่ ยายพินก็เลยรื้อเนี่ยรื้อออกคว่ำทิ้งเลยจ้ะ แต่อันไหนที่เขาโดนตั้งแต่ทีแรกเขาฟื้นขึ้นมาแล้วอันนี้คือเขาที่เขาฟื้นมาแล้วนะ เห็นไหม สภาพรากดำดินเน่าเงี้ยแล้วปล่อยไว้อย่างเงี้ยถึงเราจะฉีดยาจะบำรุงได้จะทำอะไรได้มันก็ไม่ดีขึ้นหรอกจ้ะ ก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยพอแตกใบขึ้นมาก็จะงงจะแงงสะเงาะสะแงะอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย นี่ยายพินเลือกเก็บมาหลายกระถางแล้วนะหัวเป็นกองเลย คว่ำดินทิ้งเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าไม่ต้องไปอะไรมากมาย คว่ำดินทิ้งอย่างเงี้ย คว่ำดินทิ้งแล้วก็เก็บหัวไว้เนี่ยเห็นไหมดินเนี่ยดินเน่าดิน หมดสภาพความไอ้นี่สมบูรณ์แล้วดินน่ะโอ้ยนี่มีหัวปะหัวก็ยังอยู่นะเห็นไหม เดี๋ยว เต็มใกล้นี่แล้วเต็มเข่งแล้วเดี๋ยวยายพิน เอาเข่งมาใส่ใหม่เนาะ อันนี้คือโอ้ย หนัก ไส้เดือนมันมีงูด้วยนะเนี่ยมันมีงูอะไรอยู่ใต้ดินอยู่งูแสงอาทิตย์ มันน่าจะอยู่กระบะนี่เดี๋ยวดูซิยังอยู่ปะ เพราะว่างูแสงอาทิตย์เนี่ยเขาสามารถอยู่ใต้ดินได้เดี๋ยวจะพินรื้อก่อนเนาะ ต้องระวังนะเพื่อนๆระวังนะเดี๋ยวมันโผล่วับแวบแวบออกมาเพื่อนๆจะตกใจ เดี๋ยวรื้อก่อน เพราะว่ารื้อดินทีไรอ่ะถ้าเปลี่ยนกระบะทีไรเจอเขาทุกทีอ่ะแต่ส่วนใหญ่เขาอยู่กระบะลูกนี้ ต้องเก็บของออกก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆตกใจ เนี่ยไหลแดงมันเยอะช่วงนั้นนะยายพินป่วยบ่อยไง แล้วก็ ฉีดยารอบเดียวไม่อยู่ก็คือปล่อยทิ้งเลยเดี๋ยวขยับขาออกมาก่อนเดี๋ยวงูแสงอาทิตย์ออกมาแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวตกใจงูแสงอาทิตย์จะสามารถอยู่ใต้ดินได้อยู่บนต้นไม้ได้ออกไปแล้วไม่มีแล้ว ดินมันแน่นจัด งูแสงอาทิตย์เป็นงูสามัญประจำบ้านจ้ะ เวลายายพินมาทำอะไรตรงเนี้ยก็ต้องคอยระวังทุกครั้งจ้ะคอยจะเจอเขา ว่าเขาจะมุดปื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 ดถามว่าใต้ดินต้องดินหลวมๆเขาจะมุดไปได้แต่นี้ดินเขาจะชัยไว้เป็นรูอยู่ใต้ดินแล้วไงข้างล่างเป็นไส้เดือนเยอะ เนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะเนี่ยคว่ำเลยเนี่ย คว่ำทิ้งอย่างนี้เลยดินเนี่ยดินมันเน่าหมดจ้ะ หัวบอนไม่มีเป็นไรหรอกเนี่ยล้างน้ำให้ดู หัวบอนก็ยังดีเฉยอยู่จ้ะ ได้หลายหัวละเก็บไป แต่ถ้าเล็กๆอย่างนี้หัวมันเล็กจัดเดี๋ยวไว้เทอีกที่หนึ่งจ้ะเดี๋ยวหัวมันจะหายเนี่ย แล้วดินนี่ใช้ได้ไหมหรือเอาไปทิ้งไม่ต้องเอาไปทิ้งจ้ะไปตากแดดให้แห้งเลยจ้ะ แล้วหัวบอนที่เราได้เนี่ยหัวบอนที่เราได้อย่างเงี้ยนะเอาไปไหนล่ะ เอาไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอาไปแช่น้ำยาเร่งผึ่ง ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งอ่ะจ้ะแล้วก็ไปแช่น้ำยาเร่งรากไว้จ้ะ สักชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ได้จ้ะ แล้วเราก็ไปปลูกใหม่จ้ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าดูดินนะ แน่นตับเลยแต่หัวไม่มีเป็นไรเลยหัวก็ดีเฉยอยู่โอ้ยโดนหน่อหักเลยทิ้งไป เดี๋ยวก็แตกใหม่ ต้นไม้อะถ้าไอเนี่ยถ้าโดนเห็นไหมดูความเน่าของดินเนี่ย เหม็นเน่าเลยนะดินเนี่ย ดินจะดำแล้วก็เหม็นเน่า หัวละ ตอนนี้หัวหาย ต้องมีหัวสิ บางทีหัวเศษเล็กๆหรือเศษเล็กนิดเดียวเราคว่ำไปแล้วพอเราเอาดินไปตากเขาก็มีหัวขึ้นมานะ ที่พินจะใส่เข่งเอาไปตั้งตากแดดไว้ เพราะดินพวกนี้จะมีปุ๋ยอยู่จ้ะ เราไปตั้งตากแดดให้แห้งเลย แล้วก็เอายาเชื้อราผสมน้ำราดซะหน่อย เขาก็จะเอากลับมาใช้ได้จ้ะถ้าเราไม่เอากลับมาใช้โอ้โหดินก็ล้นบ้านเลยเนี่ยไหมหัวเนี่ยหัวก็ยังดีๆอยู่เนี่ย แต่เขาจะรากจะดำแต่เนี่ย ไหนเลยล่ะเห็นไหม เขาก็เริ่มแตกหน่อแตกอันนี้ใหม่เนี่ย แต่ถ้าเราเอาไว้ในดินอย่างเงี้ยโตไหมไม่ค่อยโตจ้ะก็จะแกนเนี่ย งอกขึ้นมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม มีหลายๆคนถามว่ายายพินทำหากินอะไรตรงนี้ นี่หงสุวรรณ ชื่ออะไรไม่สำคัญหรอก ทีนี้ ยายพินน่ะรักบอนเก่าบอนโบราณนะบอนใหม่ๆเวลาโดนอะไรหน่อยปุ๊บเขาจะไปเลยนะเขาจะไม่อดทนนะไม่เหมือนบอนเก่าจ้ะ บอนเก่าเนี่ยถึงเขาโดนเพี้ยโดนอะไรต่ออะไรนะเดี๋ยวพอเขาเต็มที่เขาแล้วอะจ้ะเขาโทรมเต็มที่แล้วเดี๋ยวเขาก็ฟื้นจ้ะ ยายพินเอาหัวขึ้นมาก่อน ถ้าเราล้างแล้วผึ่งให้สะอาด แช่น้ำยาแล้วเราสามารถเอามาผ่าได้เลยนะเนี่ย เห็นไหม หัวขนาดเนี่ยเราผ่าได้เลยจ้ะผ่าเอาหน่อใหม่ได้เลยจ้ะแต่เพราะว่าต้นเก่าใบเก่าเนี่ยเขาก็ไม่ฟื้นแล้วเนี่ย ฟื้นมามันก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะจ้ะเห็นไหมดูหน่อดูตาเนี่ยเพียบเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนหัวขนาดนี้ก็ขายได้อยู่200-300 บาทขั้นต่ำถือว่าผ่าได้เพราะปีที่แล้วนี่ไม้แพงมาก แพงมากแกไม่ขายแล้วก็แกเก็บแกไว้แกห่วงไง แกถึงได้อยู่อย่างเงี้ยยายพิน ดูผู้ช่วยยายพินมาอีกแล้ว ถึงบอกเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ ตู้มีไหมบอนอ่ะมีตู้บอนจ้ะแต่ปลูกแต่บอนเล็กๆไว้จ้ะบอนใหญ่ไม่ได้ปลูกลงตู้หรอก ไรแดงหมดยังเดี๋ยวดูสิ หมดละไม่มีละ อันนี้สัตว์จะทำ หรืออะไรปรับภูมิทัศน์ใหม่เลย เห็นไหม ไหนต้นไหนไม่ดีคว่ำเลยจ้ะไม่ต้องไปเสียดายจ้ะ หาหัวไม่เจอไงเนี่ย ยังไงเพื่อนๆพยายามหาหัวให้เจอจ้ะ เจอหัวแล้วตอนนี้เราก็เอามาปลูกใหม่ได้ <coughs> มันไม่เสียหายอะไรจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยนี่ดึงหัวออกแล้ว พญาพันวังอันเนี้ย พญาพันวังเนี่ยพอโดนลายแดงเข้าไปหน่อยสีซีดเลยเห็นไหม สีไม่น่าเป็นพญาเลยหมดท่าเลยอ่ะ เขากินหมดอะไรแดงอ่ะ เขากินต้นกินโคนหมดอ่ะกินจนหัวโทรมหมดอ่ะ ตัวจะอยู่ในนี้เห็นไหมนะ ยายพินจะผ่าเปลือกให้ดูว่าตัวเขาอยู่ข้างในเนี่ยดำๆอยู่ในเปลือกเนี่ย ยาอะไรก็ทำอะไรเขาไม่ค่อยได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาเปลือกเขาซ่อนอยู่ในกลาบบอนเนี่ยเห็นไหม ก็คือปล่อยเลยอยากกินกินให้อร่อยกินให้เต็มที่โสเลย กินเลยเธอกินให้อิ่มนะ แล้วมีหลายๆคนถามยายพินว่าแกไปทำมาหากินอะไรตอนนี้ยายพินก็เก็บไม้ด่างขายจ้ะพอบอนสีโทรมปุ๊บ เดี๋ยวขอยายพินรับโทรศัพท์ก่อนนะจ๊ะ จบคลิปก่อนจ้ะโชคดีเป็นของท่านผู้ชมจ้ะ